อิหยังของมันวะ
อ๋อ แล้วไปไหนน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เอา เอา
เอา
เฮ้ย ท่าน เอา
เฮ้ย
เอา
ไปไหนก็ไปเลยจ๋อ
เอา
อยู่นำกันบ่ได้แล้วสิ ถอดล้อกันแล้ว ถีบรถอีก
แค่เดียวเลย อุ้ย
แผ่นเบี้ยวเรียบร้อย
เออ
เรียบร้อย เก็บของก็แล้ว เก็บของแล้วเลยมาถีบอีก โยนถังถิ่มอีก โอ้ ไปไหนก็ไปเลย อยู่นำกันบ่ได้แล้ว มันไปเลย บ่ต้องมาพ้อกัน ไปไหนก็ไปโลด
จบข่าว
หลบเฮือนเลย หลบเฮือนเลย เซา เซา เซาเลย ขอโทษครับ ขอโทษครับ บ่ต้องเลย ไปไหนก็ไป บ่ต้องมาถ่ายคลิปนำกันแล้ว อยู่นำกันบ่ได้แล้ว บ่ต้องมาฮ้อง
ตรงนี้นะ สวัสดีครับ ผมจ๋อ จ๋อจะมาแกล้งยูวายดูนะครับว่าผมจะถอดล้อ ถอดโช้คนะครับ เพื่อจะมาแกล้งยูวายว่ายูวายนั้นอยู่ในห้อง เพราะว่าเพื่อจะมาดูว่ายูวายจะเป็นยังไง เพื่อไม่ให้เสียการเวลา สำหรับคลิปนี้ยูวายพาดูครับ พาดูว่ายูวายนั้นจะเป็นไงนะครับ ทุกคนลองดูครับว่าผมจะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้พูดสั้นๆ พอครับ
นี่ก่อนไม่ดีวะ
ก่อนนี้ก่อนนะครับ
โน้ตมีกุญแจตัวหน่อย เอาเลย ใครรับผิดชอบในงานนี้
ฮะ เดี๋ยวผมเองครับ เดี๋ยวผมจะพูดกับยูวายว่า ถ้าผมทำอย่าโกรธผมแล้วกันนะครับ เย้
<laughs>
ตอนนี้กำลังถอดแล้วครับ กำลังถอดอยู่ครับ ตอนนี้ ถอดทีละชิ้นนะครับ ตอนนี้ถอดทีละชิ้น ถอดทีละชิ้นนะครับ ตอนนี้ถอดทีละชิ้น ถอดทีละชิ้นนะครับ ตอนนี้ถอดทีละชิ้น <laughs> กดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ โอ้ตอนนี้กำลังถอดล้อได้ ถึงข้างแล้วครับตอนนี้ นะถอดล้อแล้วครับ เหลือโช้คตอนนี้เหลือโช้ค
อ่ะ
ต่อไปโช้คแล้วก็ถอดล้ออีกข้างหนึ่งครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเองครับ
เสียเวลาใครครับ อ้าวไม่เงียบไหม
ตอนนี้ถอดล้อ
ถอดโช้ค
ถอดโช้คแล้วครับตอนนี้
แล้วเราจะมาถอดถังน้ำมัน
เราจะมาถอดถังน้ำมันเองครับ เหลือถังน้ำมัน
เรียบร้อย
เรียบร้อย เราจะ
เอาเขาจะไปไว้หมดใส่
เอาไปซ่อนตรงไหนครับซ่อนตรงไหน
ตรงไหนดีให้
คิดละ คิด หมดไหน
ในป่าไหม
ในป่าเองครับในป่าใกล้ๆตรงนู้นครับตรงนู้น
ป่าไหน ลงไม่ได้ครับมันเขา
เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ
ไปตรงนี้เนาะ
ครับ เพื่อห้ามเดียว
ไหนไว้ข้างในได้ไหม
ไว้ข้างในเลยครับ
ไปยก
ยก
เอายกไป
ไหวเอาผู้เดียว
งั้นเราจะ
ตอนนี้กำลังจะเอารถไปทิ้งครับ นะครับเพื่อจะเอารถไปทิ้ง
หนักไหมครับ
ไม่นักครับ
ไม่หนักก็ถือสัก5
ไม่หนัก
นาทีนะครับ
ไปเลยฮะถ้าไม่หนัก
ไม่หนักอย่ารีบสิครับถ้าไม่หนัก
<laughs> อย่ารีบสิครับ
อย่ารีบสิช้าๆ เฮ้ยนู่นนี่ล้างนี่ล้างนี่ อย่ารีบเลยรีบบอกก่อนบอกคุยกันก่อน
ทิ้งตรงไหนดี
นี่มาเนี่ยมาเนี่ย
ทิ้งตรงไหนดีครับ
ตรงนี้
เพื่อความแข็งแรงนะครับ
แข็งแรงอ่ะ เหนื่อยไหมนะครับเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อย
เดี๋ยว
ไม่เหนื่อยหรอ
นี่เลยนี่เลยเนียนๆ
นี่
เออนั่นแหละ เนียนบ่วะต่อเนียนวะ
เนียนไหมเนียนไหมคิดว่าเนียนไหมคิดว่าเนียนไหม
เนียนไหม
คิดว่าเนียนไหมต้นอย่างเงี้ยเนียนไหม
คิดว่าเขาจะเห็นไหมครับ
ไม่เห็น
แน่ใจ
แน่ใจครับ
แต่ใครรับผิดชอบเรื่องนี้ถ้าเขารู้
ถ้าเขารู้ใครรับผิดชอบ
ผมเองครับ
อ๋อใช่ไหม
ครับ
แล้วถ้าเขาเรียกค่าเสียหายล่ะนี่ทำไง
ตังไหนจ่าย
เอาตังค์ไหนจ่าย
เราก็
บอกว่า
เขาไปตัดคลิปอยู่ที่นู่นอยู่
บอกว่าเขาว่าแกล้งเหรอ
แกล้งครับแกล้งแกล้ง
อ๋อ
แกล้งแกล้ง
แล้วถ้าเขาโกรธแรงอ่ะเขาจะเอาตังค์อ่ะ แล้วมีตังค์ไหม
เรา บอกว่าเราไม่มีตังค์ครับ
อ้าวไม่มีตังค์แล้วถามว่าทำไมถึงแกล้งอ่ะ
เอา เนาะ
อยากจะแกล้งดูว่าพี่ยาแล้วจะไปยังไง
อ๋ออยากรู้ว่า
ชมดูได้เลยครับ
เห ลือยังอีก
เนาะ
ซ้ำ
ว่าจะแกล้งพี่ยาโยนแรงๆเลยครับ
โอ้
โอ้
ยคนยางมากจะเย็นคุณโยนไปไปกันถ่ายก่อน
แล้วอันนี้จะทุบหมดทุกอย่างเลยบอก ใช่ไหมใช่ไหม
จอจะทุบทุกอย่างเลยเหรอ
ครับ
แล้วถ้าว่ามันพังของเขาอะ
ถ้าว่าของเขามันพังล่ะ
เออ
คุณจะจ่ายตังค์ยังไง
จะจ่ายทุบตรงไหน
ทุบตรงไหนทุบตรงไหน
ทุบตรงไหน เออ
ข้างหน้าบ่
แล้วเราเสียขึ้นมาล่ะ
ถ้ามันพังล่ะ
เออถ้าล้อมันดุ้งหรือล้อมันโค้งมันพังขึ้นมา ใครรับผิดชอบจอใช่ป่ะ
จ๋อเอง
จอพูดแล้วใช่ไหมทุกคนจอบอกว่าจอจะรับนะครับพี่จ๋อว่าจะรับนะครับ
อ๋อ จะรับผิดชอบนะ
เอาตรงไหน ตรงนี้เหรอนี่เสร็จพุ่มไหมนี่ให้เขามองเห็น
ครับ
เอาเลย
ทุบใส่พุ่มเหรอ
อะไรอะไรก็แกล้งแกผม
เออ
เฮ้ย เอา
เอาเลยตามสบาย
เอา
อะไรก็แกล้งแกผมเว้ย
เออ
เอา
เอาเอา ระบายออกมาระบายออกมา
อะไรก็แกล้งแต่ผมเว้ย
เอา
เออ
อุ้ย
สวย
<laughs>
จัดไปอีกอันหนึ่ง
อะไรก็แกล้งแต่ผมเว้ยเว้ย
เอ้ยข้าวเขาหายไปแล้ว แล้วถ้าพี่ยามา
เอา
โอ้ย
เป็นไร
เป็นไร
เป็นไรครับนี่
สะใจเหรอ
สะใจ
สะใจ
อ๋อสะใจบ่
แล้วถ้านี่เขาว่าพี่ยะ ตัดคลิปอยู่อะ ว่าจะตัดเสร็จแล้วอ่ะ
แล้วถ้ามีคนไปบอกพี่อะล่ะ
เออ
จะเป็นยังไงเนี่ย อ๋อ แล้วถ้าสมมติผมโทรไปบอกพี่ยะนี่จะเป็นยังไง
เออ
อุ้ย
ฮะ
ก็เดี๋ยวผมคุยเองดีกว่า
คุยเองนะ
จอจะคุยเองใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวโทรให้คุยกับพี่ยะนะ แป๊บนึง
จอรับผิดชอบนะจอพูดแล้วจอจะคืนคำนะ ไม่งั้นทีมงานนี่ซวยไปหมดเลยนะจอ
เอา จะรับผิดชอบไหมนี่
ทำไง จอชอบไหม
จะรับผิดชอบอยู่ครับ
เอาจะรับผิดชอบอยู่วะ
ครับ
ไม่กลัวเขาตีวะ
ครับ
เอา ครับนี่กลัวหรือไม่กลัว
เออกลัวไหม
ไม่กลัวครับไม่กลัว
ไม่กลัวเขาตีนะ
ครับ
โอ้สุดยอด นี่ถ้าเขาออกมาตอนนี้นี่จะกลัวไหมจะตกใจไหม
ตกใจครับ
ตกใจวะ
ครับ
อันท่านนี่กำลังเรียกโทรเรียก
เฮ้ยเฟซพี่เล็กชื่ออะไรนะ เดี๋ยวโทรบอกแล้วเนี่ยกำลังโทรเลยเนี่ย
เอาเขากำลังโทรแล้วนี่เอา
นี่
กลัวไหมนี่เอาโทรแล้วนี่เอาได้ยินเสียงด้วย
นี่กำลังโทรเลยโลครับ วันนี้ให้พี่ยะออกมาหาหน่อยครับ
ยะเอ้ย
ครับ
ไอ้ต่อไอ้เต้เรียก
เออ นี่พี่ยะกำลังจะออกมา
เอา
ทำไงดี
อันนี้
ไอ้นี่โทรเรียกแล้ว ทำไงถ้าเขาออกมา
ทำไงนี่ถ้าเขาออกมาทำไงนี่
แก้ไปไหน
จะวิ่ง
ให้ออกมา
หนีบ่ วิ่งหนีไหมนี่จะ
เป้
วิ่งหนี
วิ่งหนีเอาวิ่งหนีนะวิ่งไปทางไหนนี่
เออจะวิ่งไปทางไหน
เต้บอกโทรออกไปให้ไปข้างนอก
อ๋อ ไปข้างนอก ครับ
ไม่รู้อยู่ไหน เต้บ่เต้หรือต่อ
เต้แต่ต่อโทรมา นี่พี่ชายกำลังจะออกมา
เอื้อเอาวางสายเอื้อ
เอาวางแล้ว
เอื้อเอากลัวไหมนี่เอาวิ่งไปซ่อนไหมวิ่งไปซ่อนไหม
ชิบหายแล้วไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไปซ่อนไหมเอาไปหนีไปซ่อนไหมนี่เราจะยืนยอมรับ
ยืนยอมรับดีกว่า
เอา เอาแล้ว ยอมรับทำไมเดี๋ยวเราแกล้งเขา
เออ
แกล้งเขาให้ทุกคนตามหาด้วย
แล้วถ้าเขาต่อยอ่ะแล้วพี่ยาโมโหแล้วต่อยจอต่อยพี่จ๋อ
เอา
ทำไง ฮะ แล้วพี่ยาโมโหต่อยพี่จ๋ออ่ะ
ก็ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงครับโดนต่อยก็ไม่เป็นไรครับ
เอา
ยอมรับผิด
ยอมเจ็บ
อ๋อมันเจ็บ
มันเจ็บแต่ยอมรับผิดไหม
ยอมรับผิดครับ
เอา ไม่ไปซ่อนมันนี่ไปซ่อนก่อนนะนี่เขาจะออกมาแล้วนี่เอาไปซ่อนอ่ะไปซ่อนไปแอบเร็วๆวิ่งวิ่งวิ่ง
เออเขาจะออกมาแล้วเนี่ยเสียงรถออกมาแล้ว
วิ่งไปวิ่งไปเนี่ยกระท่อมกระท่อมวิ่งไปวิ่งไปไปแอบไปแอบ เอาลองตามดีกว่า
ต่อ
เออ เออเร็วเร็วเร็วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว แต่คือคน วิ่งคือคนขี่ขดัก เอายูไอออกมาแล้วชิบหายแล้วพี่จ๋ออยู่ไหนเนี่ย
อะไร
ไอพี่จ๋อ ก็ทำอะไรรถจักรยาน
ฮะ
พี่จ๋อเขายืมรถจักรยานมาใช่ไหม
ไม่รู้
เอา
เป็นไร
พี่จ๋อไปเห็นรถจักรยานที่บ้านไหม
เป็นไรถ่ายกล้องทำไม
ไม่มีอะไร
แล้วพี่จ๋ออะไร พี่จ๋อทำไม
พี่จ๋อเขาเอาจักรยานออกมา
ฮะ
จอเอาจักรยานออกมา
มา อยู่ไหน
ไม่รู้ผมไม่รู้
แล้วพี่จ๋อล่ะ ไม่ไปไหน
ไปซ่อนอยู่
ฮะ
ไปซ่อนไปแอบ
ถ่ายคลิปอะไรถ่ายคลิปซ่อนแอบ โอ้กำลังนั่งถ่ายคลิปอยู่เห็นอะไรโทรไปหาพี่เหรอ
ใช่ครับ
ทำไมไม่โทรหาพี่
เอ้าไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกัน คนโทรไปเข้ามา
เฮ้ยมีอะไรเปล่าวะ
ไม่ผม
มีอะไรนี่เอาจริงๆ
โดนพี่จ๋อแกล้งพี่จ๋อแกล้ง
เหรอ
ใช่
เก่งอะไร
เขาเอาอะไรพี่ไปทุบอ่ะ
ฮะ
เขาเอาอะไรพี่ไปทุบอ่ะ
จักรยานน่ะ
ใช่
แล้วมันอยู่ไหนพี่จ๋ออยู่ไหนตอนนี้
น่าจะอยู่ศาลานู่นน่ะ
ใส่คลิปแกล้งอะไร
ไม่รู้ผมไม่ใช่
จักรยานเอาจักรยานไปเสี่ยง
ใช่พี่จ๋อบอกว่าจะเอาจักรยานไปเอาจักรยานไปซ่อน เอาไปแอบอยู่ไว้
เดี๋ยวนี้พี่จ๋อไม่มีเรื่องเล่นว่ะ เขาทำอะไรบ้างเอาซ่อนเฉยๆนะ
เห็น ใช่เห็นเมื่อกี้มีทุบด้วย
ฮะ
เมื่อกี้มีทุบด้วย ทุบ เอา
เอา เฮ็ดหยังจอเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง แล้วจักรยาน ฮะ ไล่ยังนั่นจะสูบน่ะ ทิ้งก่อน นี่คือสูบยา ไอ้ดัง จักรยานดิ
ช่วยกันหาครับ
เอาทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ
เอา พี่จ๋อจักรยานมาบ่ต่อ
ใช่ครับ
เอามาให้ยัง
เห็นเขาบอกว่ายืมยูวายแล้ว
ต่อ
ใช่เห็นบอกยืมยูวายแล้ว
เอามาให้ยังจ๋อ
มาถอด
เอา
อะไรจักรยาน อยู่โรงน้ำบ่
บ่ครับ
แล้วอยู่ไหน แล้วอยู่ไหนน่ะ จักรยานอยู่ไหน
เอาเรียกไปตามด้วย
อิหยังวะ เฮ้ย
ยูวายปวดหัวแล้ว
ถ้าต่อถ่ายคลิปใช่ไหม
ใช่ใช่พี่จ๋อบอกจะถ่ายคลิปแกล้งแต่เมื่อกี้คือทุบจริงๆนะ
เหรอ
ใช่
แล้วจักรยานอยู่ไหนพี่จ๋อ
ตามหาอยู่ แป๊บนึงครับแป๊บนึง
อิหยังวะ
แล้วถ่ายคลิปแกล้งทำไมต้องให้พี่
แล้วจักรยานไปเสียงแล้วพากันยางไปหาไอ้นะ เพื่ออย่างวะ
อะไรวะเนี่ย
ฮะจ๋อถ่ายคลิปหยังนี่ ถ่ายคลิปหยังนี่
แกล้งพี่ยะ
ถ่ายคลิปแกล้ง
เอาแกล้งทำไมพาไปหา
เออ แล้วจักรยานดิ
เอา เขาไม่ตอบอะที่เขามีอะไรหรือเปล่า เขาไม่ตอบอะ
อิหยังวะทุกคนวะ งงเลยนี่ ออกมาว่าจักรยานเอาพี่จ๋อมาเอามาตอนใดกับบุหู
เจอจักรยานแล้ว
เฮ้ย แล้วจักรยานมาอยู่นี่
เอา
ฮะ จักรยานก็มาอยู่พี่
เอาล้อ
เอาล้อก็หาย ฮะ
เอา
แบบไหนนี่ จักรยานล้อหายนี่
เดี๋ยวผม
ล้ออยู่ไหนล้ออยู่ไหน
อยู่ทางบนครับ
ไหน โอ้ ออกมาตอนไหนออกมาตอนไหนต่อ
นานแล้วนานแล้ว
เหรอ
ใช่ครับเห็นเขาบอกเขายืมยูวายแล้วเห็นบอกว่าจะมาทำ
พังมาแล้ว
ทำรถ
รอดิรอ
บอกเลยว่าอยา
ผมบอกแล้วไม่เอามา
รอดิ
อยู่ทางบนครับ
ไหนอยู่ไหนล่ะ เฮ้ย
ยูวายหน้าแตก
เห็นยังวะ
เห็นเขาบอกว่าจะมาถ่ายคลิปขับเล่น
โอ้นี่ได้ถัง พูดรอ โอ้ เอาคือจังสี เอาอีกข้างอ่ะ
เอา
มาต่อ
อยู่ในนาหรือเปล่า นั่นหรือเปล่า ใช่ไหม
อ๋อ นู่น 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 เห็นแล้ว
อะไร
อิหยังวะ พ่อจ๋อคือเป็นคนสี ถ้าโยนดีแค่ไหนวะนี่ ฮะ ได้ไหม
เดินไปข้างหน้า
เหยียบเขาคน เอาผมขึ้นผู้ใหญ่เด้อครับ เขาจับผมขึ้นผู้ใหญ่วันนี้ ผมขอเหยียบเขาในเด้อครับ ผมมาเอาโชคซื้อ ขอขนมเม็ด สิด่าบอก โอ้ย ยังคิด เป็นคนสี่จ๋อฮะ เฮ็ดหยังนี่ ถ่ายคลิป สรุปถ่ายคลิปหยังนี่
มีหยังก็แกล้งแต่เฮา
ฮะ
มีหยังก็แกล้งแต่เฮา
อ๋อ แล้วแกล้งคืน
แกล้งคืน
โอ้ แล้วพุ่น แล้วโยนไปอีกเฮ็ดหยังอ่ะ พุ่น มันโยนไปอีกเฮ็ดหยัง โยนไปอีกเฮ็ดหยัง
เอา
ผมมีคำตอบ
ส่งข้าวเขาอีกแล้ว
เออ เขาสิเอากูขึ้นผู้ใหญ่บ่นี่
เอา พี่จ๋อวิ่งไปไหน เอ้า
เฮ้ย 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 อิหยังวะ
เอ้า
เป็นหยังวะ บ่นี่วะ ฮะ เป็นหยังนี่ เอาแต่ไหนนี่ ฮะ เป็นสิ อิหยังของมันวะ
อ๋อ แล้วไปไหนน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอา เอา
เอา
เฮ้ย สั่น เอา
เฮ้ย
เอา
ไปไหนก็ไปเลยจ๋อ
เอา
อยู่ตรงกลางมาได้แล้วสิ ถอดล้อกันแล้ว ถีบรถอีก
มีแค่เบี้ยวเลยอะ
อุ้ย
แฮนด์เบี้ยวเรียบร้อย
เออ
เรียบร้อย
เรือแผงคอ
โอ้ ทุกคน
นี่แผงคอโยกเลยครับ
มันเป็นอย่างยังกับโมโหนะ โอ้ แกงแห้งโพด แกงอะไรเกินไปอ่ะทุกคน เก็บของกันแล้ว เก็บของแล้วแล้วมาถีบอีก โยนถังถิ่มอีก โอ้ ไปไหนก็ไปเลย อยู่ตรงกลางมาได้แล้ว เพื่อนไปเลย ไม่ต้องมาพอกัน ไปไหนก็ไปโลด จบข่าว ลบเพื่อนเลย ลบเพื่อนเลย เศร้า เศร้า เศร้าเลย ขอโทษครับ ขอโทษครับ บ่ต้องเลย ไปไหนก็ไป บ่ต้องมาถ่ายคลิปนำกันแล้ว อยู่นำกันบ่ได้แล้ว บ่ต้องมาฮ้อง บ่ต้องมาฮ้อง เอาไว้แล้ว ไปแล้วทุกคน ปิดกล้องแค่นี้